เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ห้ามรูปขึ้นรูปลงนะครับ
VFR พาเที่ยวตอนสาวๆดอกไม้และเสียงหัวเราะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เย้เฮ้เย้เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VFR พาเที่ยวเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม ก็ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะครับ กับการทำคลิปในช่อง YouTube มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ต้องปรับตัวกับชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมากสักเท่าไหร่เหมือนสมัยก่อน ไหนจะต้องเรียนรู้หน้างานใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ก็เลยต้องพักการทำช่อง YouTube ไว้ก่อน แต่ก็ไม่ได้เลิกทำซะทีเดียว ถ้าผมมีเวลาว่างก็จะทยอยทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม และยังมีอีกหลายคลิป หลายสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ตัดต่อ ก็เลยถือโอกาสบอกท่านผู้ชมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมและเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ แม่พูดเหมือนมีคนดูเป็นแสน วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปขับรถเล่นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยภูมิ ก็คงจะนึกถึงทุ่งดอกกระเจียวที่เป็นอันซีนของจังหวัดนี้เลยก็ว่าได้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีทุ่งดอกกระเจียวหรือเปล่านะครับ สาวๆอยากเห็นกันซะเหลือเกิน เรื่องราวของทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่บนถนนหมายเลขที่ 21 เส้นสระบุรีหล่มสัก จากสระบุรีถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ระยะทางอยู่ที่ 173 กิโล ใช้เวลาเดินทางอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 40 นาที เดี๋ยวเราจะแยกไปถนนเส้นสุรนารายณ์ 205 ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงครึ่งแล้วนะครับ เราออกเดินทางจากสระบุรีประมาณ 8 โมงเช้า ใช้เวลาเดินทางไป 1 ชั่วโมงครึ่ง เดินทางมาได้ 100 กิโลเป๊ะๆได้เวลาพักคนพักรถ เดี๋ยวหาแวะปั๊มเติมน้ำมันพักคนพักรถกันก่อนดีกว่านะครับทริปนี้ก็เป็น one day trip ไปเช้าเย็นกลับอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวตอน 6 โมงเย็นผมต้องไปทำงานต่อนะครับท่านผู้ชม เป็นวัยรุ่นสร้างตัวก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็เลยต้องทำเวลานิดหนึ่งนะครับผม โอ้โหทำไมมันแฉะแบบนี้ล่ะครับท่านผู้ชม พื้นถนนเปียกแบบนี้แสดงว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปแน่ๆเลย อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม หวังว่าฟ้าฝนจะไม่แกล้งกันนะครับวันนี้ โอเคครับตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้วเตรียมตัวเดินทางกันต่ออีก70โลก็ถึงแล้วครับผม เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ไดโนเสาร์สายเซียน <laughs> น่ารักเป็นบ้าเป็นบ้าเลยตายเลย ทุกครั้งที่ผมออกทริปผมจะเดินทางประมาณ100กิโลถึง150กิโลก็จะแวะปั๊มน้ำมันหรือใช้เวลาที่เราอยู่บนแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งจะแวะพักทั้งคนและรถเพื่อที่ร่างกายจะได้ไม่กรอบและล้าจนเกินไปถ้าเดินทางนานไปกว่านี้ผมคิดว่าร่างกายน่าจะโหมหนักจนเกินไปเวลาออกทริปเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำกันใต้คลิปได้นะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เอาแล้วครับมีด่านตำรวจ สายเซียนเกมครับทริปนี้ เอาคุณตำรวจให้ผ่านด่านได้เฉย เป็นไปได้ไงครับเนี่ย คงเห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวเลยไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมายนานๆจะเจอตำรวจดีแบบนี้สมแล้วครับที่เป็นเมืองท่องเที่ยว โอเคครับใกล้จะถึงแล้วอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
Okay.
ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าหน้าอุทยานแล้วนะครับทุกคนกำลังต่อคิวซื้อบัตรเข้าชมอุทยานอยู่นะครับผม หล่อๆกันทุกลำวะเจ้าชายกบยกทุกแยกต่อคนบ้าขับสู่เฮียกูละอิจฉาคนโสดตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเช้าแล้วนะครับโอเคครับผมไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ
นะพี่หน่อย ดูเสื้อดิเสื้อแม่งรัดเสื้อตัวเล็กเว้ยเสื้อแม่งหด
ซื้อน้ำขึ้นไปบ้างก็ดีนะ
พี่หน่อยสั่งซื้อมาเสื้อหด
ไม่ซื้อน้ำบ้างขึ้นไปก็ดี
ซื้อน้ำเปล่าเอาเพื่อนมากินมั่งเด้อ
มันก็เดินไกลนิดนึง
มันเดินไกล พี่บอยน้ำมา
เมื่อกี้เราจ่ายค่าบัตรเข้าชมอุทยานคนละ40 บาท แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์60 บาท เป็น100 บาทพอดีนะครับผม ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรขึ้นรถลีมูซีนเข้าชมสถานที่ต่างๆกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้เหมือนไม่เป็นใจ ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตก ภาพแต่ละภาพที่ออกมา มันก็เลยดูมืดๆไปหน่อยนะครับ แต่บรรยากาศในสถานที่จริง เย็นสบายร่มรื่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม สถานีแรกเดี๋ยวเราจะพาไปไล่ล่า ทุ่งดอกกระเจียวเป็นจุดแรกกันเลยนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป <laughs> จะทิ้งสุดหล่อเจ้าของช่อง VFR พาเที่ยวซะแล้วเว้ยเฮ้ย
มันเต้คนมีคู่อ้าวต่อหายไป
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ ว่ามันสุดแผ่นดินยังไงนะครับผม
ก่อน ก่อน นะ
เฮ้ยทำท่าเหมือนแบดบอยมึงอยู่
เฮ้ยไม่แบดบอยไม่เอา แบดบอยไม่ได้อะหน้าพี่มันต้องบอยแบนด์ ไม่ขำอะไรวะไม่ตลกอ่ะเนี่ย
เอาอย่างเก๊กหล่อนานแล้ว
เอากล้องไหนเอากล้องไหนก่อน
เอาพี่กวางก่อน
พี่กวาง
ยิ้มเหงือกแห้งหมดเลย
พออ่ะกล้องมาต่อ
เก๊กจนเมื่อยกว่าขี่รถมาอีกเนี่ย
นี่ดอกไม้
เอายังอ่ะเอายังอ่ะเข้ามาดิเข้ากล้องมาดิเข้ากล้อง GoPro
พี่ยิ้มเหงือกแห้งหมดเลยเนี่ย
อันนี้เข้ากล้อง GoPro
ปวดกรามเลยเนี่ย
เอามาเข้ากล้อง GoPro
ไม่รู้ใจครับ
มาดิมานะเข้ากล้อง GoPro มากวางกันเร็วมาเร็วมาดิมานี่มาเลยแมวอะไรวะ
นี่เมื่อปีนั้นเขาอยู่ตรงนี้
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
แต่เขาตัวเล็ก
แต่เขาตัวเล็กเน้น
ปีนั้นแม่ปีนั้นตัวเล็ก
เอานะหนึ่งสองเออหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามเย้
Okay.
แป๊บนึงเดี๋ยวไม่หามุมก่อนเดี๋ยวไม่บอก
ไกลไกลไกลจัง
ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่มีเลนไว
อีกก้าวหนึ่งตกแล้วนะ
นิ่งเลยนะจ๊ะหนึ่ง
กั้นหายใจด้วย
อึ๊บ
นิ่งเลย นิ่งเลยนะจ๊ะ
โอ้สมใจอ่ะปักยา ไปยังไงวะ
เอามุมนี้เหรอ เอาไปเลย
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณจุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน 3 จังหวัดเลยทีเดียวนะครับผม จุดที่ผมยืนอยู่เป็นจังหวัดชัยภูมิ วิวด้านล่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นจังหวัดลพบุรี และเขตติดต่อที่เป็นภูเขาเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน แม่ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์ความบังเอิญที่สวยงามจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่ล่าทุ่งดอกกระเจียว จุดที่ 1 กันต่อเลยนะครับ จุดที่ 1 และจุดที่ 2 เหมือนจะออกดอกน้อยไปหน่อยนะครับผม อย่าบอกนะว่าวันนี้เราพลาดที่จะได้เห็นทุ่งดอกกระเจียวอ่ะ โอ้ไม่นะไม่ สาวๆเซ็งไปตามๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังมีให้ชมบ้าง 2-3 ดอกก็ยังดี ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมลานหินงาม100 ล้านปีมอหำตั้งกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
โดยวิธีการลูบนะครับนักเที่ยวต้องหลับตานะครับและลูบลงเบาๆนะครับห้ามลูบขึ้นลูบลงนะครับ
บริเวณนี้เป็นจุดชมวิวลานหินงามที่มีอายุมากกว่า 200 ล้านปีกันเลยทีเดียวนะครับ คงจะอยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับทุกคน จุดผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นลานหินมอหำตั้งนะครับทุกคน มีความเชื่อกันว่า ท่านใดที่ได้สัมผัสหิน 200 ล้านปี ตรงจุดบริเวณมอหำตั้ง ก็จะมีอายุที่ยืนยาว และสามารถขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม
ห้ามลูบขึ้นลูบลงนะครับ
วันนี้เราเดินในอุทยานป่าหินงามประมาณ 500-600 เมตรแล้วนะครับท่านผู้ชม เหมือนได้เดินสัก 10-20 โล เล่นซะหอบแดกเลยนะครับผม จนป่านนี้สาวๆยังไม่ยอมแพ้เลยนะครับท่านผู้ชมที่จะได้เห็นทุ่งดอกกระเจียว
ไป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 
ยอมใจเลยจริงๆ
ไปไปนำไปเลยนำไปเลย
เสื้อเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไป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  มึงจะหล่อไปถึงโลกไหนเนี่ย ไอ้ว่าบาปมันก็มีเหมือนกันน่ะ
มีป่ะ
มี
ไหนไหนไหน วุ้ย โอ้โหวิวนี่สวยมาก
ในที่สุดการเดินทางของเราวันนี้ก็ไม่เสียแรงเปล่านะครับทุกคน แต่ถ้าอยากเห็นทุ่งดอกกระเจียวที่เยอะกว่านี้ ต้องมาในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ทริปนี้ก็เป็น one day trip ไปเช้าเย็นกลับอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3แล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอน6โมงเย็นผมต้องไปทำงานต่อนะครับท่านผู้ชม เป็นวัยรุ่นสร้างตัวก็จะประมาณนี้แหละครับ ได้เวลาบอกลาแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่อง VFR พาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับผม